การทำงานออกแบบและเขียนแบบระบบท่อ Piping ที่ Toolbar ด้านบน จะเป็นชุดคำสั่งของ เอช วี เอ ซี เราสามารถเปลี่ยนชุดการทำงานจาก เอช วี เอ ซี ไปเป็นชุดคำสั่งเพื่อการทำงานระบบท่อ Piping โดยเลือกเปลี่ยนชุดการทำงานที่ด้านล่าง ชุดคำสั่งที่ Toolbar จะเปลี่ยนไป รวมถึงชุดคำสั่งที่ Tools Palette ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ในการทำงานแบบอัตโนมัติ เราสามารถกำหนดการใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานต่างๆ ได้ที่ Style Manager ตรง Pipe Routine Preference ตาม Default ระบบจะมีการกำหนดการใช้งานชิ้นส่วนมาตรฐานในการทำงานให้อยู่แล้ว เช่น ถ้าไปที่ Generic Flange Ductile Item จะเห็นชิ้นส่วนที่จะนำมาใช้งาน เช่น Joint จะใช้ Flange Water Generic Thread Flange จี บี เอ็ม ขนาด ยี่สิบห้าถึง หนึ่งพันสองร้อย เป็นต้น ตรงส่วนนี้จะช่วยในการทำงานการเดินท่อแบบอัตโนมัติ เริ่มทำงานเดินระบบท่อ สามารถใช้คำสั่ง pipe ได้ทั้งจาก Tools Bar ด้านบน หรือที่ Tools Palette หรือเริ่มทำงานที่อุปกรณ์ได้เลย คลิกเลือกปั๊ม แล้วคลิกเลือกเครื่องหมายบวก โดยจะปรากฏการทำงานให้เลือกว่าจะ Add Pipe เดินท่อ เดิน Single Line ระบบสุขาภิบาล หรือเขียนเส้น Line Pipe ในที่นี้เลือกเดินท่อ Add Pipe ระบบจะให้เลือกชนิดของท่อที่จะใช้เช่น พลาสติก พี วี ซี และเป็นท่อแบบไหนเป็นต้น จากตรงนี้สามารถกำหนดระบบของท่อที่กำลังสร้างว่าเป็นระบบท่อแบบไหน โดยสามารถเลือกได้จากรายการที่มี กำหนด Routing Preference อันนี้จะเป็น Standard Part ชิ้นส่วนมาตรฐานตามที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ ในที่นี้เปลี่ยนขนาดท่อให้เป็น สองร้อย ระบบจะตรวจและให้เลือกข้อต่อลดขนาด จากนั้นสามารถเขียนท่อแบบ Manual หรือในที่นี้จะให้ระบบเดินท่อให้แบบอัตโนมัติ โดยการคลิกเลือก Connection ที่ปลายทาง ระบบจะให้เลือกชิ้นส่วนมาตรฐานที่ต้องการใช้ ที่ Command Tab ด้านล่างจะแสดงผลวิธีการเดินท่อที่ระบบจัดการให้เพื่อเลือกใช้งาน ในที่นี้มี สอง วิธี พิมพ์ N Enter เพื่อดูการเดินท่อที่ระบบคิดวิธีไว้ให้ แต่ละวิธี พิมพ์ A Enter เพื่อเลือกระบบที่พอใจที่สุด ในการทำงานด้วย AutoCAD MEP Toolset จะเป็นการทำงานระบบ บิม Building Information Modeling ที่จะทำงานสร้าง บิม โมเดลทั้ง สอง มิติและ สาม มิติ ที่มีความฉลาดหรือข้อมูลในตัวเอง โดยทุกชิ้นส่วนที่ใช้และสร้างใน Drawing จะมีข้อมูลที่สามารถตรวจสอบและแก้ไขได้ที่ Property ของวัตถุชิ้นนั้น เช่น ตรวจสอบความสูงของท่อ จากท่อที่ต่อจากปั๊ม ความสูงที่ สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตร หรือท่อด้านนอกที่มีความสูงที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่ มิลลิเมตร เป็นต้น ขณะที่กำลังทำงานที่ Floor Plan ในโหมด สอง มิติ สามารถเลือกชิ้นส่วนต่างๆ ที่ต้องการตรวจสอบ คลิกขวาเมาส์เลือกคำสั่ง Object Viewer เพื่อเปิดการแสดงผลวัตถุที่เลือกทั้งหมดในรูปแบบ สาม มิติ สามารถตรวจสอบการออกแบบ ตรวจสอบการชนของวัตถุต่างๆ ด้วยสายตา อย่างเช่น ในที่นี้พบปัญหาวาล์วตัวในที่อาจจะมีปัญหาในการใช้งาน อาจจะต้องกลับทิศของวาล์ว แก้ไขโดยกลับไปที่ Floor Plan คลิกเลือกวาล์วตัวที่มีปัญหา จะปรากฏไอคอนให้เลือก ในที่นี้เลือกไอคอนลูกศรจะเป็นการช่วยในการกลับทิศของวาล์วให้สามารถแก้ไขทิศทางของวาล์วได้สะดวกและรวดเร็ว จะเห็นว่าการออกแบบและเขียนแบบระบบประปา Piping สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดาย และมีประสิทธิภาพ ด้วยวิธีการทำงานแบบ AutoCAD ที่คุณคุ้นเคย และด้วยชุดคำสั่ง Piping ที่มีอยู่ใน AutoCAD MEP Toolset